สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ร้านรสสลิมนะครับผม ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะอร่อย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับผม มีบริการทั้งผัก ทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็มีอาหารอีกหลายอย่างนะครับผมที่ให้ท่านผู้ชมได้รับประทานนะครับ ร้านเนี่ยก็บรรยากาศน่ากินมากก๋วยเตี๋ยวก็น่าอร่อยมากครับผมเนี่ยครับให้ดูได้เลย แถมร้านเขาค่อนข้างจะสะอาดมากๆครับผม น่านั่ง นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเป็นไงท่านผู้ชมน่ากินมากๆเลย ผมบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยรสชาติค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับผม อยากให้ทุกชมเนี่ยชิมก่อนปรุงนะครับ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยก็ เดิมๆเนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้วครับ นี่ คำโตๆครับผมกินเต็มที่เลย บอกเลยว่ารสชาติดีมากๆครับผม ใครที่สนใจเนี่ยสามารถมาแวะทานได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมในร้านเนี่ยเขามีห้องแอร์ด้วยนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่ร้อนเนี่ยสามารถขอเข้าไปในห้องแอร์ได้นะครับผม อันนี้ก็เริ่มจะเหลือแต่เครื่องครับผม ผมกินเส้นมากไปหน่อยเครื่องเหลือเยอะเลยแต่ว่าก็กินหมดนะครับ อร่อยดี ใครสนใจก็สามารถมาได้ครับผมร้านรสสลิม